สวัสดีครับ เจอกันกับช่องบ่าวต้นคนศรีสะเกษครับ มื้อนี้สิพามาทดสอบบั้งไฟสี่หุลสิบห้าเซนครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ขี้เจียชุดนี้เป็นขี้เจียชุดแรงนะครับ ชุดละสี่ร้อยบาท มาลองเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด หลังจากที่ลูกค้าเอาไปแล้วมัน มันอ่อนนะครับ ก็เลยสิมาทดสอบให้เบิ่ง มาลองเบิ่งครับ ลมก็แรงครับมื้อนี้ อาจจะได้บ่ละไอ้เวลาบ่หลายครับ
เห็นบ่
เห็นหน่อยแฮะ
อืมแนมบ่เห็นดอก เขานี่
ย่านหายอยู่ดอก หน่อยแฮะ เบาอยู่แต่ว่าลมแรง ไปไกลแฮะ เบาอยู่แต่ว่าลมแรง อย่าให้เด้อ ว่าตัวหายซะ
หายแล้วถ้าพลิกตัว พลิกตัวปุ๊บคือหายเลยอะ เห็นบ่ พลิกตัวคือหายอะ
ไปไกลครับ
ตัดเวลากลางอากาศ
ตัดเวลาก่อนครับเพราะว่ามัน ไฟมันไปไกลนะครับ ไอ้
กลับมาเมืองที่นะ
บั้งไฟมันน้อยละมัน ไปไกลนะครับ มันก็เลยพลิกโตหายแล้วก็อีกอย่างลมมันแห้งนะครับ แต่ว่าบั้งไฟนี่ มันยังเบาอยู่นะครับมันอยู่ประมาณนี้ อยู่ซื่อนี่แหละ องศานี่แหละมันหายก่อนครับแต่ว่ายังบ่ทันลงดอกแต่ว่าผม มันสุดนะครับมันแนมบ่เห็นมันพลิกโตหายกัน นี่ครับ เวลาติดตันก่อน สองนาทีก็อีกห้าสิบวินะครับ น่าสิเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบวินาที บั้งไฟน่าจะอยู่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบครับประมาณนั้น ก็ถือว่า ใส่ได้นะครับเพราะว่าลมมันแห้ง
สิเขย่าเฮ็ดหยัง
ครับผม ถ้าผู้ใดชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นหนึ่งกำลังใจให้ บ่าวต้นคนศรีสะเกษได้เลยครับ อยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับแต่ว่า หลายๆคน เขาคอมเมนต์เข้ามาว่าให้เฮ็ดมือให้เบิ่งแหน่ ว่ามือเฮ็ดจั่งใดนะ ผมก็อยากเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เนาะครับแต่ว่ามันเป็นสูตรของทางค่ายนะครับ ผมก็บ่อยาก เปิดเผยออกไป โอเคครับ ถ้า ผู้ใดชอบก็อย่าลืมติดตามกันเด้อครับที่ช่องบ่าวต้นคนศรีสะเกษ ขอบคุณครับผม